แกล้งแกล้งหมามา
แม่
อะไรกันเนี่ย
จะไม่ทำสีผมมาสวยไหม
ที่ป้าป้าเนี่ยโอ้โห ให้เงินล้านหมาม้านี่มีแต่เรื่องที่ไม่ดี
ไม่โอเคหรอ
ไม่โอเคไปทำอะไรมาขอดูไม่ถามไม่ถามไม่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แบบแกล้งๆอย่างเงี้ยนะเหรอโอ๊ยมันไม่ไหวหรอกอย่างนี้
แค่คำขาว ตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ eighty-eight Beauty Bar คือแบบไฮโซมากปะตื่นเต้นอะ ตื่นเต้นกว่าตัดผมเออ
พี่เชิญนั่งก่อนเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ทางร้านมีบริการ Welcome Drink ให้ก่อนนะคะ
Welcome drink ปะสวัสดีค่ะ
วันนี้ทำสีอะไรดี
ทำสีค่ะ คืออยากได้สีนี้แต่มันจะเป็นไปได้ไหม
ถ้าเอาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าถ้าอยากได้สีเนี่ยคือต้องฟอกขาวเหมือนพี่ ซึ่งเราโอเคไหม ถ้าต้องฟอกสามรอบ
สามรอบ
มีวิธีการก็คือตอนเนี้ย
สวัสดีค่ะ
เราก็จะมีเป็นทรีทเมนต์ตัวโอลาเพกอะค่ะ
เลี้ยงความมาสารนะคะ
ค่ะ โอ้มี welcome massage ด้วย โอ้มี massage ด้วยอ่ะ ดีจังเลยอ่ะ เดี๋ยวขอทาน้ำก่อนนะโอ้ย้
ได
น้ำนางเอก
อันนี้มาทำผมจริงๆใช่ไหม
เหมาะกับนางเอกอย่างเรา แนะนำยังไงได้บ้าง อยากเปลี่ยนลุคไปเลยอ่ะ
อยากเปลี่ยนลุคพี่แนะนำให้ทำแบบช่วงปลายแล้วก็ไล่เป็นลายอย่างเงี้ยจะสวยกว่า วันนี้อยู่นานนะ
นานทำใจมาแล้วค่ะรอปิดร้านพร้อมพี่เลยค่ะ
ทำใจมาแล้วนะ เนี่ยกลับบ้านพร้อมกัน
ถ้าอย่างนั้นคืออย่างนี้เลยสบายอะไรอย่างงี้ป่ะเดี๋ยวกินน้ำก่อนตะกะ ต้องบอกเลยนะว่าไม่ได้มาทำเพื่อให้สวยขึ้น แต่จะมาทำเพื่อให้หาอะไรใหม่ๆในชีวิตนะ คือเป็นคนเบื่อง่าย แล้วคุณผู้ชมก็เห็นเจฟฟี่มาสีดำสีเดียวนะ เพราะแต่ก่อนเคยทำทอง สีม่วงเคยทำแล้ว สีแดงเคยทำแล้ว ไถหลังเคยทำแล้ว เจฟฟี่เชื่อของการการได้ลองอ่ะ มัน work มันไม่ work คือเราทำใจไว้ก่อน ถามว่าความแปลกความเก๋นะ ฉันไม่แพ้ใครนะ เชื่อไหมอย่างน้อยๆคือเอาความสบายใจก่อนนะ มีบริการด้วยอ่ะ เขารู้ได้ไงว่าเราตะกะ ขอบคุณค่ะ เลือกได้เลยเหรอคะ โอ้ยตายแล้ว เอาแซนด์วิชเลยค่ะ อืมทั้งหัวทั้งอิ่ม บริการดีเวอร์ยาวๆกันไปนะวันนี้
Two thousand years later.
ตอนนี้แม่มาแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวเราอยู่ข้างล่าง เราจะรอดไหม อันนี้ก็คือจะบอกแม่ว่าทำสีผมมา แต่คืออันนี้ก็รู้แหละว่าหลอก แล้วดูนางเจตอบว่าอะไร ตั้งใจหลอกที่แหละ คุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามานะ ว่าตอนเนี้ยแม่จะพูดว่าอะไร สั่งได้ค่ะ Jeffy Warehouse ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ มีทั้งรองเท้าบูทมีทั้งอ่อมแว่นตอกแว่นตา ขายของไปเลยแล้วกันนะ ไปดูกัน
ทำอะไรมา ดูหัวแล้วนะ แกล้งแกล้งแกล้งหมามา
แม่
อะไรกันเนี่ย
จะไปทำสีผมมาสวยไหมเนียนไหมสวยไหมสวย เด่นเลยนะ
บะลึงเลยบะลึงเลย
<laughs>
ที่ป้าป้าเนี่ยโอ้โห ให้เงินล้านหมาม้านี่มีแต่เรื่องที่ไม่ดีที่ไม่ดี
อันนี้ไงไปทำสีผมมาจริงๆ
ไม่จริงหรอกแกล้งเนี่ยเนี่ย แกล้งเนี่ยเนี่ย
โอ๊ยแม่
ใช่เปล่า
แม่
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยแกล้งหมาม้าอีกแล้ว
มันดูออกเลยเหรอ
ดูออกสิอะไรเขาจะไปทำผมสีนี้แกล้งหมาม้าตลอดเวลาเลยที่ป๊าป๊าเนี่ยโอ้โหโอ้กันดีนักหนา อ่ะ
ไม่โอเคเหรอ
ไม่โอเคไปทำอะไรมาขอดูไม่ถามไม่ถามไม่ถามแล้วโอ้
แค่คำขาว
ดูโอ้ยโมโหเธอจริงๆนะเนี่ย
แม่ แม่รู้จักอันนั้นไหมแม่รู้จักนางพญาผมขาวไหม
เธอไม่ใช่นางพญาผมขาวเธอเป็นมาดามเหมืองทองจะไปเป็นนางพญาผมขาวได้ไงฮะ
ไปทำสีทองไหมถ้างั้นมุกทำไมเธอไม่บอกใช้ทำสีทองสวยแม่นางพญาผมขาว
มันสวยก็สวยนั่นแหละแต่มันไม่เหมาะกับเธอมันไม่เหมาะกับเจฟ
หรือว่าจะต้องไปทำสีทอง
ไม่สีธรรมชาติได้ดีที่สุดแล้วมีแต่เรื่องแกล้งหม่าม้าที่ป๊าป๊าเนี่ยโอ๊ยไหนว่าจะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แบบแกล้งๆอย่างเงี้ยนะเหรอโอ๊ยมันไม่ไหวหรอกอย่างนี้
อ๋ออ๋อละละอ๋อ <laughs> เอาจริงๆเลยเป็นยังไง
คือหม่าม้าชอบธรรมชาติที่สุดเพราะว่าเจ๊แต่งตัวอะไรก็ได้ไปเกิดสมมุติว่ามีนัก
อุ้ยอันนี้ก็แต่งตัวอะไรก็ได้
ไม่เกิดมีคนก็มาติดต่อธุรกิจมันไม่ได้หรอก
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวซื้อของขวัญให้ใหม่โอเคไหมจริงๆอันนี้แค่แกล้งเฉยๆ
โอ้ยให้มันจริงเหรอ
นี่เซอร์ไพรส์วันแม่ไง
หลอก ไพ่อะไรแกล้งนะสิโอ้ยมันใช้ไม่ได้แล้วท่านผู้ชมดูมันไปสิ
ก็เซอร์ไพรส์วันแม่ มัน อันนี้คือไม่เนียนใช่ไหม
ไม่เนียนเห็นแล้วก็รู้เลยว่าแกล้ง้ว่าเซอร์ไพรส์อะไรแหมตกใจหมดเลยอุตส่าห์
โอ ย แต่งตัวสวย
กระยิ้ม ยิ้มย่องในใจว่าเอ้ยฉันจะได้อะไรเนาะ
แต่ไม่โกรธเหมือนครั้งที่แล้วเนาะ
โกรธ
โกรธเหรอหม่าม้ายังต้องไปดัดผมเลย
เอามันคนละรุ่นกัน
ทำไมอะต้องแก่ก่อนค่อยทำได้เหรอ อ้าวหม่าม้าอยากได้อะไรหม่าม้าอยากได้อะไรเออมีงบประมาณให้ สองหมื่น
<laughs> ตายเธอพูดอะไรสองล้านยังบอกว่าป๊าป๊ายังเป็นล้านแล้วหมาม้าเนี่ยสองหมื่นโอ้ยเป็นตาน้อยใจเนาะคุณผู้ชม
ก็ให้ความรักแทนไงได้ไหมวันนี้วันแม่เนี่ย
โอ้ ได้
ได้ไหมหรือว่าเอาอย่างนี้ดี
ได้
แม่อยากลองเป็นยูทูบเบอร์ไหม
ไปคลิปวัน ยูทูบเบอร์
เอาไหม เออ
เออ
แม่อยากดังไหมแล้วเดี๋ยวเราจะไป vlog แม่รู้จักคำว่า vlog ไหมเหมือนที่เจ๊ทำวิดีโอสวัสดีค่ะท่านผู้ชมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถือถือเซลฟี่อ่ะถือเซลฟี่อย่างงี้นะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วแล้วมามาต้องเอานิ้วโป้งแตะตรงนี้อ่ะแตะปั๊บเสร็จปุ๊บสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ
ขอต้อนรับเข้าสู่
ขอต้อนรับเข้าสู่
อันนี้ไม่ต้องตั้งตรงๆเดี๋ยวหัวเบี้ยว อ่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการอะไรดีเอาชื่อรายการอะไรเอาชื่อรายการอะไรทุกเธอ
ตะลอนเที่ยวใช้เงินลูก
<laughs> อ่า อันนี้มาม่ารายการตะลอนเที่ยวใช้เงินลูกค่ะ <laughs> ป้ามาม่าจะพาท่านผู้ชมไปใช้เงินลูกไปช้อปปิ้งกันชอบไหมชอบไหม
อ่าช้อปช้อปปิ้งเนื่องเนื่องในโอกาสอะไร
วันแม่ค่ะ
นั่นแหละวัน้แม่แม่อยากได้อะไรเดี๋ยวกระซิบก่อนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวดูตังค์ในกระเป๋าก่อน
โอ รูดบัตรรูดบัตร <laughs> ท่านผู้ชมติดตามไหม
เอารูดบัตร
อยากชมไหม
เออเดี๋ยวเจ๊ให้ยืมเพจโฆษณาเจ๊แบ่งให้แม่ห้าร้อยโอเคไหม
คุณผู้ชมอยากเห็นชีวิตมาดามแบบไหนหรือหมาม้าแบบไหนโหวตโหวตกันเข้ามาดีไหมไอ้
นี่มีการ survey และถ้าคุณผู้ชมติดต่อมามารีวิวดูจากหนังหน้า
<laughs> ธรรมชาติที่สุดเลยนะคะ
อ่ะ นี่ปากแดงนี่ธรรมชาติตรงไหนคะ ไปช้อปปิ้งดูกันว่ามาม่าจะได้อะไรในงบประมาณสองหมื่น
โอ้ไปดูกันท่านผู้ชมติดตามต่อตอนต่อไป
โอเคไหม
<laughs> อืม
อ่ะกอดกอดวันแม่อ๋อไปไปดูมาม่า
ธรรมชาติ
vlog กันดีกว่า vlog vlog ต้องพูดแบบ vlog
เอา
สอนสอนอะไรแม่วะ
โอเคได้ได้โอเค
โอเคนะ ไป เอามือไม่ต้องเกี่ยวให้ถนัดใช่ ไม่ถนัดนี้ไม่ถนัดต้องนิ้วโป้งให้ถนัดสิเห็นไหมดูมือแม่ไม่ถนัดอ่ะ
ถ้าอย่างนี้ได้ไหม
ถนัดเหรอ
ถนัดอย่างนี้
หรือต้องซื้อไม้เซลฟี่ให้ไหมอ่ะ
เออใช่
แล้วเอานิ้วโป้งแตะยังไงอ่ะมาไม่ต้องพูดให้อธิบายให้ฟังตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรโปโลไหมดูอยากดู
ไม่โปโลมันของผู้ชาย
ไม่ดู โอเคมีชาไข่มุกดูไหมแวะไหม
ไม่ดู <laughs> สิ่งนี้หมาม้าไม่ถูกใจหมาม้าไม่ถูกใจ
อ๋อไม่ดูเหรอ เมื่อยไหม
ก็พอได้นะ
มีต้องมันมีต้องเดินตรงๆอย่าให้มันสั่นเดี๋ยวคุณผู้ชมเขาว่า
จ้ะ อ๋อปวดหัวใช่ใช่
ตอนนี้แม่เป็นบล็อกเกอร์นะเออเอาแล้วแม่ไม่ถ่ายหน้าตัวเองอ่ะไม่ต้องพูดเก่งๆไม่ต้องพูดไปถ่ายไปพูดไปถ่ายไปยังไง
โม้ไปเมาไป
ใช่เอาอย่าเพิ่งเอียงกล้อง
<laughs> มือใหม่มือใหม่
อ่ะอธิบายวันนี้คือที่นี่คือที่ไหน
อ่าสยามเอาท์เลทอยู่ที่ลาดกระบัง
สยามพรีเมียมเอาท์เลท
อ๋อสยามพรีเมียมเอาท์เลท
นี่บล็อกเกอร์คนนี้ไม่ทำการบ้านแล้วมือก็สั่นด้วย
คุณผู้ชมปวดหัวแน่ๆเลยงานนี้
อ่ะปะมามีมามีจะต้องตั้งใจมามีจะทำอย่างนี้ไม่ได้นี่ไม่มีคนดูนะเดี๋ยวสปอนเซอร์ไม่เข้า
อ่า ไอ้ปกติที่คิดว่าสบายสบาย
เฮ้ยอยากได้ต่อแถวไหมอ่ะเชิญค่ะมีกระเป๋าสีชมพูด้วยนี่โอ้โห สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะเบอร์เบอรี่คุณผู้ชมเอามามีเลือกเลยมามีจะเอาอันไหนปล่อยให้นางไปเลือกเธอฉันเห็นอะไรปล่อยมาม่าไปเถอะเดี๋ยวนางถูกใจเดี๋ยวนางก็มาเองเลยฉันอยากได้อะเธอฉันจะเอาไปใส่งานไหนดีอะใส่กันฝนไหมเธอโอ้ยมันลดเยอะมากอะ รถเยอะ
แล้วดูก่อนไหม ลองดูตัวเลือกหลาย ๆ ที่ไหม
เอาตัวเลือกหลายๆที่เนาะได้ มันอยู่ไหนเนี่ยร้านอะมันใหญ่มากอะ ถ้าเราไปพารากอนอะเราจะเหงื่อไม่ออกเลยเว้ยเราก็จะได้เดินลุยเดินกุชชี่ด้วย
โอเค
สันมาก บ๊ายบา
บ๊ายบายเห็นไหมคะท่านผู้ชม
ย ไม่เห็นอะไรเลยมาม่าถ่ายอะไร มันอยู่ตรงนี้ <laughs> ไม่ใช่อันนี้นิดเดียว
แกล้งเหรอ
เย่ ไม่แกล้ง
เห็นไหมนะ
เฮ้ยผมเจ็บขาวมากเลย
เหมือนกับผมเสียเลยนะหมาม่าว่า
ฝรั่งสายฝอ
ฝรั่งขี้นกอ่ะ <laughs> รู้จักไหม
ทำอะไร
นั่งรอ
นั่งเราเหนื่อยอ่ะแสดงว่านี่ไม่ใช่นักช็อปขายงตัวจริงนะนักช็อปตัวจริงเขาต้องยืนเข้าแถว
มาด้วยกันก็ ใช่ไหม
โอ้ยฉันน้องโอยอยากดูชุดชมพูชุดนี้อ่ะ มันร้อนแล้วมันก็นานมากมันต้องรอให้เขาออกมาก่อนมันคุ้มค่าไหมเนี่ยเอาเงินมาให้เราต้องมายืนรอเนี่ยฮะเฮ้ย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 คิวเราแล้วคิวเราแล้วเฮ้ยมามีมันไม่อยากเป็นวัยรุ่นไหมลองดูแรปโยอ่ะโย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  เหมาะกับอากาศเมืองไทยเลยอ่ะหรือเอาไปใส่ที่เมืองดีอ่ะ
ตัวนี้สวยมาก สรุปคุณผู้ชม
สรุปเป็นไงเข้าไปแล้ว
ไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจเลยสรุปอดได้คิดว่าจะได้กระเป๋า
เลย อด อ่า
แล้วทำยังไงอ่ะไปดูที่อื่นเหรอ
ใช่ถูกต้อง มันยังไงอะ มันวัยรุ่นเกินไปสำหรับหม่าม้านะ
ทำไมอะหม่าม้าอยากดูผู้ใหญ่เหรอ
ไม่ถ้าซื้อแล้วคือว่ามันก็ต้อง มันก็จ่ายหลักหมื่นใช่ไหมคะท่านผู้ชมมันก็ต้องได้ของที่แบบว่ายังไงอะ ที่เราถูกใจอะไม่ถูกใจก็หม่าม้าก็ไม่อยากได้
โอเค ไปเจอกันที่อื่นละกันดังนั้น
ค่ะ
ไปกินกาแฟแล้วก็หิวน้ำแล้วอยากกินน้ำปั่นปะ
โอเคปะ